สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง ThePomanx อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่น Celica carry นะครับจะมาสอนการเดินเกมหาตำแหน่งการเล่นใน fight นะครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับเรามาดูส่วนของไอเทม rune แล้วก็พลังแฝงกันก่อนได้เลยนะครับเรามาส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับไอเทมที่ผมใช้ในวันนี้ก็เซตนี้เลยนะครับส่วนพลังแฝงที่ใช้นะครับเป็นพลังแฝง boost เงินนะครับส่วน rune ที่ใช้นะครับ Rampage 10 เม็ดสปิริต10 เม็ดแล้วก็ Dragon Claw อีก 10 เม็ดส่วน spell เกมนี้ผมก็ใช้เป็น Flicker นะครับโอเคครับจะเป็นยังไงเราไปดูวิธีการเล่นเซลิก้ากันในเกมกันได้เลยนะครับ Golden Termgame เติมเกม ROV ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมมา ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ในการเติมเกมเท่านั้น และยังมีแพ็คให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Termgame เท่านั้น และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เกมนี้ก็เล่น Celica carry อันดับแรกเราก็เข้าเลนกันก่อนนะครับ เราอธิบาย skill ของ Celica กันก่อนนะครับ Celica skill 1นะครับก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่แล้วก็เพิ่ม damage 40 หน่วยนะครับ ส่วน skill 2นะครับจะเป็นการวาง trap นะครับ การวาง trap ในพุ่มนะครับไม่สามารถเปิดพุ่มได้นะ แต่ในช็อตที่ฝั่งตรงข้ามเข้ามาเหยียบ trap เรานะครับ เราก็จะเห็นฝั่งตรงข้ามในพุ่มนั่นเองนะครับ ส่วน skill ulti ของ Celica นะครับก็จะเป็นการตั้งป้อมแล้วก็ยิงนะครับ ใน patch ใหม่นี้นะครับ Celica ปรับใหม่ด้วยนะครับ น่าจะปรับมาสัก1 patch หรือ2 patch แล้วนะครับ ก็จะเป็นการโดดตั้งป้อมนั่นเองนะครับ ส่วนการตั้งป้อมนั้นนะครับ เราก็จะได้เกราะมา 240 หน่วยนะครับ ก็จะเป็นการหาจังหวะการเล่นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ อันดับแรกเราก็พยายาม trade ฝั่งตรงข้าม พยายามเคลียร์ creep กันไปก่อนนะครับ ส่วนการเล่น Celica carry นะครับ ก็จะเป็นการยิงธรรมดาซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเมื่อ Celica ได้ยิงธรรมดานะครับ skill passive ของ Celica ก็จะทำงานนะครับ skill passive ของ Celica ก็คือเมื่อเราตีธรรมดาหรือว่าตีปกตินะครับ ก็จะเพิ่มอัตรา critical 5%นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage อีก 8%นะครับ ก็จะทำให้เวลาเราตีธรรมดาก็จะสามารถติด critical ได้นะ การหาจังหวะการเล่นก็จะทำได้ง่ายนะครับช็อตนี้ฮายาเตะก็ขึ้นไปเลนกลางนะครับ เราก็เคลียร์ creep ล่างกันก่อนได้เลยนะครับ ส่วนการเล่น carry นะครับ carry เป็นเลนที่ต้องหาจังหวะการ play safe ตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็หาจังหวะในการฟาร์มให้ดีนะครับ เมื่อเรามีเงินมากๆนะครับ เราก็จะสามารถยืนค้ำ fight ได้นาน แล้วก็หาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะครับช็อตนี้ป่าฝั่งตรงข้ามตายนะครับ แล้วก็ mage ตายด้วยนะครับ เราก็มา invade ฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ การ invade ฝั่งตรงข้ามก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามมีเงินน้อยกว่าเรานะ ก็จะทำให้การเดินเกมของฝั่งตรงข้ามแบบช้าลงนะครับ ก็จะมีผลในระยะยาวนะครับ เมื่อ Celica ได้ blue นะครับ การใช้ skill ของ Celica ก็จะเร็วมากขึ้นนะ การหาจังหวะการเล่นก็จะทำได้ง่ายนะครับ พอเรา invade เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้าเลนกันต่อนะครับ เมื่อเราโดนกดดันเลนหรือว่าเราอยู่เลนคนเดียวนะครับ เราพยายามเคลียร์ creep ในป้อมนะครับ หาจังหวะการเล่นในป้อมนะ ก็จะเป็นการ play safe ไปในตัวนะครับ เมื่อเราจนตรอกหรือว่าหาจังหวะการเล่นไม่ได้นะครับ เราก็ใช้ ulti เคลียร์ creep ได้เลยนะครับ พยายามหาจังหวะการเล่นให้ play safe ที่สุดนั่นเองนะครับช็อตนี้เราก็พยายามฟาร์มกันไปก่อนนะครับ ต่อเลือด creep ต่อเลือดคนกันไปก่อนนะครับ เมื่อเราหาจังหวะการยิง ulti ได้นะครับ เราก็กด ulti หาจังหวะการยิงได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการต่อ damage ให้เพื่อนหรือว่าปิด score kill นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ หาจังหวะการเล่นต่อไปนะครับ โดยการเล่นของเรานะครับ เราพยายามเคลียร์ creep ก่อนที่จะเล่นนะครับ เพราะว่าการที่เราเคลียร์ creep ก่อนนะครับ creep ฝั่งตรงข้ามก็จะไม่ชนกับป้อมเรานะครับ ป้อมเราก็จะไม่แตกด้วยนะครับ ก็จะเป็นการ play safe ป้อมไปในตัวนะครับ แล้วก็ play safe เราด้วยนะครับ การที่เราได้ฟาร์มเราก็จะมีเงินนะครับ หาจังหวะการเล่นก็จะทำได้ง่ายนะ ช็อตนี้มังกรเกิดเราก็ตีมังกรได้เลยนะครับส่วนเวลาเราตีมังกรนะครับ เราพยายามลากมังกรออกมาให้ใกล้กับพุ่มมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นการหาจังหวะการเล่นของเรานะครับ โดยการที่ฝั่งตรงข้ามเข้ามาหาเรานะครับ เราก็พยายามมุดพุ่มหนีนะ หรือว่าหาจังหวะการหนีนั่นเองนะครับช็อตนี้เราก็โดนขังไปหนึ่งทีนะครับ เราพยายามใช้ ulti ใช้ flicker ออกมาหาระยะก่อนนะครับ แล้วก็กดยิงนะครับ ก็จะเป็นการหาจังหวะการเล่นได้นะครับ แล้วโรมมิ่งฝั่งเราก็ปิดงานฝั่งตรงข้ามไปนั่นเองนะครับ ส่วนเราก็พยายามใช้ skill หนึ่งในการหาจังหวะการเล่นแล้วก็ยิงธรรมดานะครับ การยิงธรรมดาของเซลิก้านะครับ ก็จะเป็นการหาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะ เพราะว่าผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับเซลิก้านะครับมี skill ติดตัวนะครับ เมื่อเรายิงธรรมดานะครับ ก็จะเพิ่มอัตรา critical 5%แล้วก็เพิ่ม damage อีก 8%นะครับ ก็จะทำให้เซลิก้าเวลายิงธรรมดาจะแรงขึ้นนะครับ พอเราเลือดเสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับเลนกันต่อนะครับ เพื่อหาจังหวะการตีป้อมหรือว่าการเคลียร์ creep นั่นเองนะครับ ส่วนการที่เรามีเงินมากๆนะครับ เราก็จะสามารถ burst damage ได้ง่ายนะ อย่างเช่นเวลาเรากด ulti นะครับ ulti เราจะมี 7 นัดนะครับ การหาจังหวะการเล่นก็จะทำได้ง่ายนะ ส่วนเวลาเราใช้ ulti นะครับ เราก็ต้องหาจังหวะการใช้ให้ดีนะครับ เพราะว่าเมื่อเราตั้งป้อมไปแล้วนะครับ เราไม่สามารถขยับได้ นอกจากเราจะใช้ skill หนึ่งในการยกเลิกนะครับ ดังนั้นนะครับวิธีการเล่นเราก็พยายามหาจังหวะการเล่นให้ play safe ที่สุดเวลาเราใช้ ulti นั่นเองนะครับ ช็อตนี้เราก็ใช้ ulti โดดออกมาตั้งป้อมยิงได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการหาจังหวะการเล่นได้ปกตินะครับ แล้วเราก็พยายามใช้ skill หนึ่งแล้วก็ยิงธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นการต่อ damage ให้เพื่อนไปนะครับ ส่วนตัวนะครับการที่ปรับ ulti ของเซลิก้ามานะครับ ก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายนะ อย่างเช่นช็อตเมื่อกี้นะครับผมโดนอีชานล็อกขานะครับ ไม่สามารถหนีได้นะ flicker ก็ไม่มีนะครับ เราสามารถใช้ ulti หนีออกมาตั้งป้อมได้ก็ถือว่าเฟี้ยวมากเลยนะครับ แล้วช็อตนี้เราก็พยายามใช้ skill 2หาจังหวะการเล่นให้เพื่อนไปนะครับ ส่วนตัวนะครับเวลาเราเล่นเซลิก้า carry นะครับก็จะหาจังหวะการเล่นได้ยากนะ ดังนั้นวิธีการเล่นของเรานะครับก็จะเป็นการหาจังหวะการยืนยิงให้ดีนะครับ เพราะว่า carry หลักๆ ก็จะเป็นการหาตำแหน่งในการยืนยิงให้ดีนะช็อตนี้เราก็ยิงธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับคอยหาจังหวะการเล่นในการยิงธรรมดานะก็เก็บ double kill มาได้นะครับช็อตนี้เราก็หาจังหวะการเล่นได้ดีนะครับดังนั้นเราก็ควรเคลียร์ creep ก่อนที่จะรีเลือดนะครับพอเราเคลียร์ creep เสร็จแล้วแล้วก็รีเลือดกันได้เลยนะครับ พอเรารีเลือดเสร็จแล้วนะครับเราก็เข้าเลนเหมือนเดิมนะครับคอยไปหาจังหวะการเคลียร์ creep หรือว่าการตีป้อมนั่นเองนะครับส่วนการที่เราได้เงินเยอะขนาดนี้นะครับเราก็จะมี damage ในการเล่นมากขึ้นนะดังนั้นนะครับวิธีการเล่นของเราก็ควรหาจังหวะการยืนยิงให้ดีนะครับแล้วก็คอย play safe ตัวเองด้วยนะครับเมื่อเราตายนะครับเราก็อาจจะเสีย shutdown ได้นะครับดังนั้นการเล่นของเราก็ควรหาจังหวะการเล่นให้ดีนั่นเองนะครับการเล่น carry ที่มีเงินเยอะๆนะครับตอนนี้ก็พยายามเคลียร์ creep กันไปก่อนนะครับรอโรมมิ่งฝั่งเรามาช่วยเรานะครับเราก็พยายามยิงธรรมดาเพื่อต่อ damage creep หรือว่าเพื่อต่อ damage ฝั่งตรงข้ามไปนะครับส่วน trick สำหรับการใช้ skill 2นะครับ skill 2สามารถวาง trap ได้นะดังนั้นวิธีการวาง skill 2นะครับเราใช้ skill 2ในเวลาเช็คพุ่มนั่นเองนะครับการเช็คพุ่มของเรานะครับเราก็จะหาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็บวกการตรงเลนกลางนะครับเราก็มีหน้าที่ยิงธรรมดานะคอยหาจังหวะการยิงธรรมดาต่อไป เรื่อยๆนะครับช็อตนี้ก็ยิงธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับเราจะไม่ใช้ ulti นะครับเพราะว่าการที่เราใช้ ulti นะครับเราก็จะยืนนิ่งนะการหาจังหวะการเล่นก็จะทำได้ยากนะดังนั้นวิธีการเล่นหลักๆของเราก็จะเป็นการยืนยิงนะครับใช้ skill 2ในการเพิ่มเกราะแล้วก็ใช้ skill 1ในการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับก็จะเป็น combo ง่ายๆนะครับการเล่นเซลิก้านะครับพอป้อมล่างแตกนะครับเราก็จะสามารถสลับเลนได้นะครับการสลับเลนของ carry นั้นนะครับก็จะเป็นการสลับเลนไปตีป้อมนะครับดังนั้นวิธีการสลับเลนก็คอยหาจังหวะการตีป้อมให้ดีนะครับช็อตนี้ก็โซโล่ Abyssal Dragon เป็นหนึ่งทีนะครับการที่มี buff Abyssal Dragon นะครับก็จะทำให้เรามี damage ในการเล่นมากขึ้นนะดังนั้นนะครับ buff ที่สำคัญของ carry ก็จะเป็น Abyssal Dragon นะครับเป็นการ buff damage นั่นเองนะครับช็อตนี้ก็กด ulti ยิงได้เลยนะครับคอยหาจังหวะการเล่นนั่นเองนะช็อตไหนที่เราหาจังหวะการเล่นได้ยากก็ใช้ skill หนึ่งหนีออกมาก่อนนะครับหาระยะในการยืนยิงนะครับแล้วก็ค่อยเข้าไปตีใหม่นะครับก็จะทำให้เล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะครับช็อตนี้ creep กลางเข้าก็ตีป้อมกลางได้เลยนะครับการที่เราได้ป้อมกลางนะครับเราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะครับเพราะว่าป้อมกลางเป็นปัจจัยหลักของเกม ROV เลยนะครับการที่ฝั่งตรงข้ามเสียป้อมกลางนะครับเราก็จะสามารถ invade ได้ง่ายขึ้นนะการตี object ก็จะทำได้ง่ายกว่าเดิมนะครับส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วเราก็กด ulti หาจังหวะการยืนยิงไปแบบฟรีๆนะครับก็จะเป็นการต่อ damage ให้เราแบบง่ายๆนะครับการที่ฝั่งตรงข้ามโดนเราต่อ damage หนักๆนะครับก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเข้าไปรีนะครับแล้วเราก็จะมีโอกาสการตีป้อมหรือว่าการเคลียร์ creep ก่อนฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเล่น carry ก็หาตำแหน่งการยืนยิงให้ดีนะครับคอยต่อ damage ให้เพื่อนให้ได้มากๆนะครับก็จะทำให้ป่าเราเล่นได้ง่ายนะครับการที่ป่าเราเล่นได้ง่ายก็จะมีโอกาสในการฟาร์มมากขึ้นนะการเดินเกมของป่าฝั่งเราก็จะทำหน้าที่ได้ดีนะครับช็อตนี้ก็พยายามหาจังหวะการเคลียร์ creep หาจังหวะการเล่นไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเราหาจังหวะการเล่นไม่ได้นะครับก็ถอยกลับมาเคลียร์ creep กันก่อนได้นะครับการที่เราเสียป้อมก็อาจจะทำให้เราแบบจบบ้านได้ยากกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้เราก็หาจังหวะการฟาร์มกันไปก่อนนะครับ creep ล่างกำลังชนกับป้อมเรานะครับแต่ก็หาจังหวะการเล่นได้อยู่นะครับเราก็คอยหาจังหวะการเคลียร์ creep กลางก่อนนะครับพอเราเคลียร์ creep กลางเสร็จแล้วนะครับก็กลับไปเคลียร์ creep ล่างได้นะครับก็จะเป็นการฟาร์มเงินไปในตัวนะส่วนวิธีการหาจังหวะการเล่นนะครับเราควรอ่าน minimap บ่อยๆนะครับเพราะว่า minimap ก็จะทำให้เราสามารถหาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะเพราะว่าการที่เราอ่าน minimap อ่าน map อยู่นะครับการเดินเกมของเรานะครับเราก็จะไม่ตายแบบฟรีๆนะครับก็จะไม่โดนดักว่าจะไม่โดนฆ่าแบบง่ายๆนะครับก็จะทำให้เราเล่น carry มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับส่วนใครนะครับที่ชอบเล่น carry นะครับผมแนะนำควรดู minimap หรือว่าควรอ่านเกมให้ดีนะครับเพราะว่าการที่เราอ่านเกมดีนะครับเราก็จะมีหน้าที่การต่อ damage ได้ง่ายนะการที่เราต่อ damage ได้มากเท่าไหร่นะครับเพื่อเราก็จะเล่นได้ง่ายนะครับดังนั้นวิธีการเล่นของเรานะครับเราก็ควรอ่านเกมดีๆนะครับก็จะทำให้ทีมเราแบบหาจังหวะการขึ้นบ้านหรือว่าหาจังหวะการเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้ก็ได้ Abyssal Dragon มาเพิ่ม buff damage ให้เราแล้วนะครับเราก็คอยยิงธรรมดานะครับคอยต่อ damage ไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นได้ยากนะครับการที่เรามีตังค์ได้เยอะขนาดนี้นะครับเราก็จะเป็นแบบม้ามืดนะครับหรือว่า เป็นตัวแบบ boss map นะครับก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามล้วงได้ยากนะครับแล้วเพื่อนเราที่เล่นกับเราอยู่นะครับก็จะหาจังหวะการเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้ creep กลางกำลังจะเข้านะครับเราที่ไม่มี mana ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าการที่เล่นเซลิก้านะครับก็พยายามตีธรรมดาอยู่แล้วนะครับคอยหาจังหวะการเล่นเหมือนเดิมนะครับพอเราได้ป้อมกลางเสร็จแล้วนะครับแล้วก็โยกดันเลนบนได้เลยนะครับการที่เราโยกดันเลนนะครับก็จะทำให้ creep เข้าบ้านได้ง่ายนะครับช็อตนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับการที่เราได้ศัตรูก่อนที่เราจะจบบ้านนะครับก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวมาเคลียร์ creep นะครับเราก็จะสามารถขึ้นบ้านได้ง่ายนะการหาจังหวะการเล่นก็จะทำได้ง่ายกว่าปกตินะครับแต่ให้ผมแนะนำนะครับการที่เราจะขึ้นบ้านนะครับเราพยายามเอา Object Dark Slayer ก่อนนะการที่เราได้ Dark Slayer นะครับเราก็จะหาจังหวะการขึ้นบ้านได้ง่ายกว่าเดิมนะครับช็อตนี้เราก็ตีธรรมดาให้เพื่อนไปเรื่อยๆนะครับคอยต่อ damage คอยหาจังหวะการเล่นให้เพื่อนนะครับเรามีระยะการยิง ulti ได้ก็กด ulti ยิงไปได้เลยนะครับก็จะเป็นการต่อ damage เหมือนเดิมนะคอยหาจังหวะการเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับพอ creep กลางเข้าเราก็ตีป้อมกลางได้เลยนะครับพอได้ป้อมกลางเสร็จแล้วนะครับเราก็มาวน loop ฟาร์มกันก่อนนะครับคอยหาจังหวะการขึ้นบ้านให้ดีนะเพราะว่า creep เลนบนกับ creep เลนล่างยังไม่ดันนะครับเพราะฉะนั้นการขึ้นบ้านที่ดีนะครับเราก็ควรเคลียร์ creep เข้าเลนถึง3เลนนะครับก็จะทำให้จบบ้านได้ง่ายนะการหาจังหวะการเล่นก็จะทำได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เคลียร์ creep ล่างหาจังหวะการตีป้อมล่างกันไปก่อนนะครับการที่เรา carry แล้วมีเงินเยอะๆนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะมาล้วงเราได้ง่ายนะครับดังนั้นวิธีการเล่นของเราก็ควร play safe นะครับช็อตนี้ก็หาจังหวะการเล่นกับลอเรียวไปก่อนนะแต่วิธีการเล่นของเราก็ควรตีธรรมดานะครับเมื่อกี้ถ้าเรากดยิง ulti นะครับเราก็อาจจะตายได้นะครับเพราะว่าลอเรียวเป็นตัวละครที่สามารถหลบ skill โดยการใช้ skill 2ได้นะครับดังนั้นวิธีการสู้ของเราก็คือการยิงธรรมดาได้เลยนะครับแล้วเราก็มาวน loop ฟาร์มดูดเลือดกันไปก่อนนะครับการที่เราออกของดูดเลือดมานะครับก็ทำให้เราไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆนะครับก็จะเป็นข้อดีของการที่เราออกของได้นะช็อตนี้ก็วน loop ฟาร์มดูดเลือดไปเรื่อยๆนะครับคอยเอา blue เอา red ฝั่งตรงข้ามไปนะหรือว่าคอยกลับมาวน loop ฟาร์มหลุมเราก็ได้นะครับการที่เราแย่งเพื่อนฟาร์มนะครับเราก็ต้องแบกเพื่อนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแย่งฟาร์มไปแล้วไม่ทำอะไรเลยนะครับการที่เราแย่งฟาร์มเพื่อนนะครับเพื่อนเราก็จะมีตังค์น้อยลงนะการหาจังหวะการเล่นก็จะทำได้ยากนะช็อตนี้เราก็ไปปิดตัวบางๆหรือว่าไปปิดตัวเลือดน้อยนั่นเองนะครับส่วนการที่เซฟิล่าปรับใหม่มานะครับเราใช้ ulti ในการโดดแล้วก็กด ulti ได้นะครับก็จะเป็นการปิดงานศัตรูได้ง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะครับสิ่งสำคัญที่ผมลืมบอกอีกอย่างนะครับเราก็ควรระวังตัวที่จะมาล้วงเราด้วยนะครับเพราะว่าตัวเราเป็นตัว carry นะครับเลือดน้อยการหาจังหวะการเล่นก็อาจจะทำได้ยากนะแต่ในเกมนี้เรามีเงินเยอะนะครับเราก็หาจังหวะการเล่นได้ง่ายกว่าปกตินะครับช็อตเมื่อกี้ก็ยิงธรรมดาไป2ทีถึง3ทีนะครับก็ได้ป่าฝั่งตรงข้ามมาแล้วนะครับแล้วเราก็กด ulti โซนหาจังหวะการเล่นให้เพื่อนไปนะครับการที่เราใช้ ulti ต่อหน้าฝั่งตรงข้ามได้นะครับเราต้องคำนึงถึงตัวที่จะมาล้วงเราด้วยนะครับการที่ตัวล้วงตายนะครับเราก็อาจจะเล่นได้ง่ายนะการหาจังหวะการทำอะไรก็จะทำได้ง่ายกว่าปกตินั่นเองนะครับช็อตนี้ creep ล่างไม่เข้านะครับเราพยายามหาจังหวะการโซนให้เพื่อนนะครับโดยการโซนของเรานะครับเราพยายามใช้ skill 2หรือว่าพยายามใช้ ulti นั่นเองนะครับการที่เราใช้ ulti นะครับเราก็จะสามารถโซนได้ง่ายนะก็จะเป็นการโซน damage ด้วยนะครับใครที่เข้ามาในระยะที่เรายิงได้นะครับก็จะได้ kill มาฟรีๆได้เลยนะครับอย่างเช่นช็อตนี้นะครับก็ได้ Legendary กับ mage ฝั่งตรงข้ามมานะครับแล้วป้อมล่างเข้าเราก็ตีป้อมล่างได้เลยนะครับเกมนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับก่อนจะไปก็ฝากร้าน Golden Termgame ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมดีเติมคุ้มนะครับสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยคนดูมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม